เอาและเป็นการที่จะ พบปะกับ คนไทยคนพุทธด้วยกันทั่วประเทศนะ เสียงชัดไหมเนาะถ้ายังไงคอมเมนต์มาด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวขอปรับแสงหน้าจอสักหน่อยแสงหน้าจอไม่ค่อยชัด ชัดอยู่ตอนนี้ <laughs> คนยอมเพชรรุ่ง คนยอมเพชรรุ่งในเสียงชัดไหม ถ้าเสียงชัดช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคนยอมณัฐพัฒน์นิยมศิลป์ เสียงชัดไหมอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาด้วยเสียงชัดครับอย่างว่าเอาอนุโมทนาสาธุนะ แต่จะพูดบางสิ่งบางอย่างเนาะบางทีก็ เราก็ ในการที่ทำงาน เพื่อชาติเพื่อพุทธศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์นะมันก็ต้องย่อมมีมารอันใหญ่ใหญ่โตนะมารที่เรียกว่าหัว เรียกว่าตนเองอ่ะสมมุติตนเองว่านับถือพระพุทธศาสนา แต่กลับกลายเป็นการที่ จ้องทำลายพระสงฆ์ในการที่ออกมาพูดถึงภัยในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นภัยทาง อิสลาม ที่ออกมาในการที่จะ ต้องการยึดแผ่นดินไทยฆ่าพระสงฆ์ ฆ่าชาวพุทธฆ่าเจ้าหน้าที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ต่างๆมากมาย และก็ เราจะเห็นว่าที่จะพูดนี้ก็คือพูดถึงคุณยอมเรวัตนะคุณยอมเรวัตนะ คือตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไรเขาเรียกว่า เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐแล้วแหละเพราะเกษียณมาแล้วนะแต่ว่าการกระทำหรือคำพูดในโลกโซเชียลอ่ะ จนทำให้เกิดผลกระทบขึ้นมาอย่างมากมาย นะ เกิดผลกระทบขึ้นมาอย่างมากมายกับอาตมาภาพนี่แหละ เพราะอะไรเพราะเราจะเห็นว่าในโลกโซเชียลต่างๆจากการที่คุณยอมเรวัต เรียกว่าพูดง่ายๆเรียกคุณยอมเนาะเพราะเป็นฆราวาสแล้วเขาก็เกษียณมาแล้ว แต่ยังคิดว่าตนเองเนี่ยยังหลงอำนาจอยู่หรืออย่างไร ที่กับการพูดแล้วทำให้ ไอ้คนที่คลั่งไคล้คนที่นับถือที่เขาไร้เหตุผลน่ะ ไร้เหตุผล ไม่รู้ต้นตอว่าเหตุมันเกิดจากอะไรอะนะ จนทำให้กลายเป็นการตามล่าลูกตถาคต ตามล่าลูกตถาคต หรือตามล่าอาตมาภาพนี่แหละพระมนัสบีบแก้วนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณยอมเรวัตจะได้รู้ว่า สิ่งที่อาตมาจะทำเพื่อสนองความรู้สึกของคุณยอมจะเป็นอย่างไร ชีวิตคนเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะ ชีวิตเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียว การตายเพื่อที่จะ สร้างคุณประโยชน์ให้ทางพระพุทธศาสนา มาอย่างมากมายแล้วก็คุ้มค่าเป็นอย่างยิ่ง แต่จะทำให้คนทั้งประเทศได้รู้ว่าอาตมานี่มรณภาพหรือตาย เกิดจากใคร เดี๋ยวจะได้รู้นะ เดี๋ยวจะได้รู้เป็นอันดับต่อไปตามเหตุผลและเวลาตามอันสมควร เพราะฉะนั้นอาตมาภาพนี่ขอฝากถึงด้วย FC ของเรวัตและก็เรวัตเอง นะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ที่จะแสดงตนในการที่สละชีวิตตนเอง มันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่จะได้เจออีกไม่นานนี้ ได้เจออีกไม่นานนี้ จำไว้นะครับ ได้เจออีกไม่นานนี้ว่า สิ่งที่ไม่เคยเกิดเลยในประวัติศาสตร์ชาติไทยอาตมาจะทำให้ดูนะจะทำให้ดูว่าอาตมาจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อาตมาได้ทำมาทั้งหมดเราต้องไปดูข้อมูลแห่งความจริง ความจริงคืออะไรต้นเหตุคืออะไร ไม่ใช่อยู่ๆมาดูแค่อาตมาตอบโต้ ในคำที่คุณยอมเรวัต ซ่อนกลิ่นได้ไปด่าพระสงฆ์ไปด่าหยาบคายแม้กระทั่งพูดถึงคำว่าวิสามัญฆาตกรรมคืออะไรนิมนต์ไปแล้วให้สาบสูญไปเลยเป็นอย่างไร นี่คือลักษณะมันไม่ใช่ปัญญาชน เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวรอดูต่อไปก็แล้วกันว่าชีวิตอาตมาจะวิ่งผ่านกำแพงประตูวังเข้าไปมรณภาพในวังได้หรือไม่ นะเดี๋ยวจะรู้แล้วจะรู้ว่าลูกตถาคตหรือมนัสกลีบแก้วนี่มีชื่ออยู่ในสำนักพระราชวังหรือไม่เดี๋ยวจะรู้เองนะเดี๋ยวจะรู้เองนะจะรู้ว่าโอ้ ชีวิตของ อาตมาภาพพระมนัสกลีบแก้วหรือ ลูกตถาคตเนี่ยมีชื่ออยู่ในสำนักพระราชวังหรือไม่เดี๋ยวจะรู้เองนะเพราะฉะนั้นนี่ชีวิตอาตมาเกิดมาครั้งเดียวตายหนเดียวด้วยธาตุธรรมชาติคือธาตุที่ดินน้ำลมไฟนะเพราะฉะนั้นนี่ไม่อาตมาไม่ใช่เป็นการท้าทายแต่ในเมื่อคุณยอมออกมาพูดในการตามล่าอาตมาจนทำให้เกิดผลกระทบขึ้นมาอย่างมากมายต่ออาตมาเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าชีวิตข้าราชการ อย่างเช่นคุณยอมเนี่ยใช่หรือไม่กับการที่ จะรักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะนี่ไม่ใช่เป็นการท้าทายอย่างเช่นท่านปลัดพระครู ธีระ ที่ท่านออกมาในวันที่31นี้นะนั่นก็คืออีกส่วนหนึ่งแต่อาตมา ก็พยายาม โทรพูดคุยกับท่านแล้วว่าให้ อะไรว่าให้ท่านนี่พยายามเซฟตนเอง มีท่านสมาชิกท่านหนึ่งไม่รู้ว่าเขียนมาว่าไงบอกให้พระปีนเสาไปอยู่กับลูกตถาคตไอ้ประเภทปัญญาต่ำๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเข้ามาหรอกนะคือพูดง่ายๆว่าหาเหตุหาผลไม่เป็นน่ะคือประเภทปัญญาต่ำๆอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นชาวพุทธหรือเปล่าเดี๋ยวขอกดดูสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ ขอกดดูสักหน่อยไอ้คนคนนี้คือใคร คือเดี๋ยวนี้คือมันเป็นผล นะ มันเป็นผลกระทบจากการที่คนพุทธเราที่มีอำนาจนี่แหละตกไปเป็นเครื่องมือตกไปเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีนะ เดี๋ยวที่ชื่อนายอาทิตย์ เถมจำเจริญเนี่ยอย่าทำปากดีนะ คืออย่าทำปากดีเพราะใช้โลกโซเชียลแค่คอมเมนต์นี่เอามันแต่ชีวิตจริงคือนี่ลูกตถาคตนี่ ชีวิตจริงนะ ชีวิตจริง แล้วคุณยังไม่รู้อะไรอีกเยอะว่าอาตมาคือใคร และทำไมถึงพูดว่าอาตมาเนี่ยมีชื่ออยู่ในสำนักพระราชวังด้วย นะไม่ใช่เอามาโหนนะเดี๋ยวจะรู้ว่าพระที่ ถึงที่สุดของชีวิตแล้วต้องไปมรณภาพอยู่หน้าสำนักพระราชวังอ่ะจริงๆอ่ะคือใคร เดี๋ยวจะรู้ไอ้พวกนี้ทั้งหลายนะจำไว้นะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าอ๋อจริงๆท่านคือพระรูปนี้นี่เอง จำไว้ด้วยนะไม่ใช่โหนเจ้านะแต่พูดให้ฟัง พูดให้ฟังนะ พูดให้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำเป็นสิ่งที่ทำเล่นไปเราอย่าลืมว่าพระมหากษัตริย์ของเราเป็นอะไรเป็นพุทธนามกะ นะ เป็นพุทธนามกะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าคุณไม่รู้จริงคนพุทธไม่รู้จริงว่าอาตมาคือใครและทำอะไรมาคือจงไปพิจารณาให้ดีนะถ้าคิดว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย พิจารณาให้ดีก็แล้วกันอย่าทำแต่เอามันเพราะฉะนั้นฝากถึงคุณยอมเรวัตซ่อนกลิ่น เดี๋ยวคุณยอมจะรู้ว่าแผ่นดินนี้ อาตมาไม่มีแผ่นดินอยู่หรือคุณยอมไม่มีแผ่นดินอยู่กันแน่ นะจำไว้นะ อาตมาไม่มีแผ่นดินอยู่หรือคุณยอมไม่มีแผ่นดินอยู่กันแน่ ในเมื่อคุณยังไม่รู้ว่าอาตมาคือใครจริงๆอาตมาติดตามข่าวสารข้อมูลมามากอาตมาถึงรู้ว่าคุณยอมไม่ได้รู้จริงเรื่องอาตมาเลยคุณยอมเรวัตนี่แหละ ไม่ได้รู้จริงว่าอาตมาคือใคร แค่ออกมาพูดเพื่อเป็นการสร้างบารมีคิดว่าตัวเองมีลูกน้องเยอะ มีญาติพี่น้องเป็นอัยการมีญาติพี่น้องเป็นตำรวจ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เดี๋ยวจะรู้เองแหละ นะถึงเวลานั้นอาตมาจะประกาศตนเองว่าอาตมาทำไปครั้งนี้เพื่ออะไรจำไว้นะหนึ่งถ้าอาตมามีเวลาหายใจเพียงพออาตมาจะวิ่งเข้าไป มรณภาพให้เขตพ้นประตูพระราชวังเข้าไปข้างในแต่ถ้า ลมหายใจไม่เพียงพออาจจะมรณภาพอยู่แค่ประตูวังจำไว้เลยนะแล้วจะรู้ว่าลูกตถาคตมีชื่อจริงอยู่ในสำนักพระราชวัง จำไว้นะ จำไว้ด้วยนะ ไม่ใช่อาตมาจะเอาเบื้องสูงมาเป็นการพูดเล่น ไม่ใช่เอามาโหนแต่อาตมากำลังพูดอะไรให้คุณนะ ถ้าคิดได้นะ รีบประกาศเสีย รีบประกาศเสียในการขอโทษขออภัย ไม่ใช่บังคับแต่ถ้าคุณไม่ทำก็ไม่ว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของคุณ นะแล้วคุณจะรู้ความจริงนะอยากดูไหมอะไรคืออะไรเอาอาตมาจะขึ้นให้ดูอะไรสักอย่างก็แล้วกัน อาตมาจะขึ้นอะไรให้ดูสักอย่างนะแต่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าได้เซ็นเซอร์ชื่อไว้หรือเปล่าถ้าไม่ได้เซ็นชื่อจะไม่เอามาเปิดนะ เดี๋ยวจะได้รู้เอง เดี๋ยวจะได้รู้เอง นะเอามาให้ดู ถ้าเป็นได้เซ็นชื่อ เซ็นเซอร์ไว้แล้วก็จะขึ้นหน้าจอ แต่ถ้าไม่ได้เซ็นเซอร์นี่ก็จะยังไม่ขึ้น นะครับ เพราะอะไรเพราะ คุณยอมเรวัตนะไม่ได้รู้จริงๆว่าลูกตถาคตคือใคร นะบอกให้รู้ซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออกไปประกาศตนอย่างโน้นอย่างนี้เอาและได้เซ็นชื่อไว้แล้ว นะได้เซ็นเซอร์ไว้แล้วดูก็แล้วกัน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไม่ได้เอามาอวดดีนะแต่เอามาให้ดู นะ เอาละดูไว้ชัดๆนะ แต่ชื่อจริงจะไม่เอามาออกเปิดเผยก่อน ดู อ่านเอาเองนะ อ่านเอานะ เรวัตซ่อนกลิ่น อ่านเอาเองและก็ทีมงานทั้งหลายอ่านเอาเองนะ ไม่ใช่ของเล่น อย่าเอามาทำเล่น อ่านเอานะ ไม่ได้เอามาแอบอ้างแต่อาตมาจะไม่เผยชื่อจริงอย่างแท้จริงก่อน คุณยอมจะเรียกมนัสกลีบแก้วหรือลูกตถาคตอะไรก็ช่าง นะ เราก็ไม่ว่ากัน แต่ผลที่แท้จริงมันมีในประวัติอยู่ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะรู้เองนะนี่ที่พูดอ่ะไม่ใช่นำมาเพื่อการลบหลู่ดูหมิ่นนะ ดูเอาเองก็แล้วกันว่าสิ่งที่กำลังขึ้นหน้าจอคืออะไรนะเพราะฉะนั้นเราทำงานเพื่อชาติพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์มาช้านานเราไม่ใช่ประเภทบอกว่า เป็นบุคคลที่จะรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ยังเป็นผู้ที่ ไม่ได้ปฏิบัติตรงต่อตามหลักสามศาสนานะนี่คือสิ่งที่อาตมากำลังพูดให้ฟังอาตมานี่จับ ถ้าถึงเวลาอันสมควรและเหมาะสมตามเหตุผลอาตมาจะเผาตัวเองอย่างเช่นติ๊กกวางดึกที่เวียดนามนี่แหละ นะที่หน้าพระราชวังจำไว้เลย แล้วทุกคนจะรู้ว่าอาตมาคือใครกันแน่ นี่คือสิ่งที่กำลังประกาศให้รู้ นะคุณยอมเรวัตซ่อนกลิ่นพร้อมกระทั่ง หน่วยใต้ดินที่กำลัง ไล่ล่าลูกตถาคตนี่แหละ ไปคิดพิจารณาเสียใหม่ ไปคิดพิจารณาเสียใหม่นะว่าตระกูลของตนเอง ยังพอที่จะเป็นที่พึ่งพาของประเทศชาติและหลักสามสถาบันได้หรือไม่ นะ ได้หรือไม่แต่อาตมาต้องขอโทษขออภัยว่าทำไมต้องเซ็น ชื่อเอาไว้ตรงนี้เพราะเป็นสิ่งที่ว่าอาตมาไม่อยากพูดอะไรให้มากเป็นการที่จะกระทบไปต่อสิ่งอื่นๆแต่สิ่งที่เอามายืนยันเนี่ยเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าคุณน่ะทำงานเป็นข้าราชการชั้นสูงก็จริงแต่คุณไม่ใช่จะมีปัญญาที่จะเฉลียวฉลาดเสมอไปนะเพราะฉะนั้นนี่ฝากถึงอนันตชัยด้วยทนายอนันตชัยอ่ะนะที่จะมามัดมือมัดปากพระสงฆ์อ่ะ จงระวังให้ดีนะจงระวังให้ดีถ้าไม่รู้ความจริงจงหยุดนิ่งๆเสียหรือช่วยส่งเสริมอย่างแท้จริงนะไม่ใช่ไปอวยวังต่างศาสนาเพื่อทำลายเอาละ นะ ทุกคนก็คงได้อ่านแล้วแหละเนาะ ได้อ่านแล้ว นะเพราะฉะนั้นนี่ อาตมานี่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้แข็งกระด้างหรอกมิฉะนั้นพระอาจารย์อาตมาไม่สามารถดูแลเกี่ยวกับโครงการยาเสพติดโครงการเกี่ยวกับ เยาวชนต่างๆหรือ สิ่งต่างๆในการที่จะสนองอะไรพระราชดำรัส พระราชดำรัสอย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ท่านก็ทรงมีพระราชดำรัสและพระราชหฤทัยในการดูแลเยาวชนเด็กดงเด็กดอยเพื่อให้มีความรู้เพื่อรักษาในประเทศชาติ นั่นคือสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นประสงค์หรือพระราชดำรัสแห่งพระราช หฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะนั่นคือสิ่งที่ท่านทำแต่อาตมาทำอะไรมา คุณยอมเรวัตนี่อย่าประมาทอาตมาเลยอาตมาไม่ใช่ประเภทมีอาวุธหรือจะต้องจับไปสู้ใครทำลายใครนะเพราะฉะนั้นการที่คุณยอมออกมาพูดในโลกโซเชียลต่างๆจนทำให้คนที่เป็นคนเคารพศรัทธาต่อคุณยอมตามล่าอาตมา นะไม่ว่าจะเป็นอดีตตำรวจหรือตำรวจปัจจุบันตามล่าอาตมา ถามว่าทำไมอาตมาถึงรู้ก็ในโลกโซเชียลอ่ะมันกว้างขวางไงนะมันกว้างขวางมันเป็นจริง นะมันเป็นจริงในโลกโซเชียลที่ออกมาต่างๆนานานะเดี๋ยวอ่านความคิดของอธิป นายอาทิตย์ต่อโลกตถาคตดูสิครับพระปีนเสาโดนเบียดเบียน <laughs> โดนเบียดเบียนถ้าคุณยอมพูดอย่างนี้ถูกแหละเพราะว่าพระอาจารย์พระครูปลัดธีระนะท่านทำเพื่อหลักสามสถาบันตามหน้าที่พลเมืองไทยนะในรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 1 บุคคลจะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ที่ท่านไปปีนเสาไม่ใช่เสาไฟฟ้าคือเสาสถานีวิทยุเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาท่านไปปีนต้นโพที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เพราะอะไรเพราะไปยื่นหนังสือให้อดีตนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าทำไมพระสงฆ์ถูกฆ่าวัดถูกเผาชาวพุทธถูกฆ่าทำไมต้องมีการแบ่งแยกดินแดน นั่นแหละทำไมอ่ะสื่อต่างๆถึงไม่มาพูดความจริง ในเมื่อไปยื่นแล้วเขาไม่ออกมารับท่านปีนอ่ะท่านผิดอะไรนักหนาเดือดสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครนักหนา นะสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครท่านเอามาเพื่อไปปีนเสาเพื่อให้ข่าวเขาได้ทำเพื่อให้คนได้รู้ทั้งประเทศถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะกลายเป็นว่าสื่อไม่ยอมออกให้ท่านแต่สื่อกลับกลายเป็นการทำลายออกมาทำลายนั่นเองนะ ในสิ่งที่อาตมากำลังพูดให้ฟังนะ เรามาดูต่อก็แล้วกันแหละเนาะ เรามาดูต่อเดี๋ยวในวันที่31นี้ก็จะรู้ว่าที่ท่านพระครูปลัดธีระ ได้ประกาศอะไรต่างๆไว้อะนะที่เกี่ยวกับวันที่31อ่ะผลจะเป็นอย่างไรเนาะ แต่เมื่อกี้พูดตรงๆเลยนะเมื่อกี้ไม่กี่นาทีมาเนี่ยพอบอกไปว่าพระอาจารย์ครับพระอาจารย์ save ชีวิตตนเองก็แล้วกันแม้กระทั่งกับผมเองกำลังถูกตามล่าเช่นเดียวกันนะ คุณยอมเรวัตครับคุณยอมขอพูดตรงๆนะถ้าคุณยอมมาด้วยตัวเองอาตมากล้าชนด้วยตัวเองนะแต่คุณยอมอาศัยบุคคลอื่นนี่อาตมาถือว่าขี้ขลาดนะบอกให้เสียก่อนถ้ามาด้วยตนเองนี่อาตมากล้าที่จะให้มันจบกันด้วยตนเองได้แต่ในเมื่อทำแล้วทำให้บุคคลอื่นในสื่อต่างๆเป็นผู้ที่ติดตามถือว่ามันไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นนี่อาตมาไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่ว่าก้าวร้าวนะแต่อาตมาจะต้องพูดด้วยหลักของความจริง